ทดสอบการทำงานระบบ Remote I/O นะครับ เป็น Custom Command ตาม Requirement ของ User นะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นการ control ตัว Pilot Lamp สอง ดวงนะครับ แดงเขียว โดยการส่ง command ผ่าน Ethernet Port ผ่านชุดแปลงสัญญาณ Ethernet to R S สี่แปดห้า นะครับ แล้วก็ลิงก์เข้ามาที่ตัวบอร์ดชุดนี้ จากนั้นเราก็จะลองทดสอบโดยการ Connect เข้าไปที่ตัว Ethernet โมดูลชุดนี้นะครับ กด Connect เข้าไป ตอนนี้เป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดเจ็ด นะครับ Connect เข้ามาได้เรียบร้อย Command ที่กำหนดมาก็คือ Command ชุดแรกนี่นะครับ เป็นการสั่งให้ไฟเขียว on ซึ่งตอนนี้มัน on อยู่นะครับ นี้เราจะปรับให้เป็น Command ผ่านทางหลอดไฟสีแดงนะครับ ก็สามารถส่งเข้าไปที่นี่ หรือหากส่ง command อื่น ๆ ที่ไม่สอดคล้องกับสอง command แรกนะครับ ระบบก็จะไม่ตอบสนองใดๆนะครับ ก็จะกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อส่ง command ที่ถูกต้องเข้าไปนะครับนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างทดสอบการทำงานครับ